ตอนนี้เรามาถึงที่เรือหลวง อนุสรณ์เรือหลวงประแสแล้วนะทุกคน นี่ เรือหลวงประแสเคยเป็นเรือรบของกองทัพเรือไทย ใช้งานจริงมานานกว่า 40 ปีครับ หลังปลดประจำการก็ถูกนำมาตั้งแสดงอยู่ริมทะเล ให้คนได้ชมและถ่ายรูปแบบใกล้ชิด โอ้เรือ หนามาก ก็สามารถขึ้นมาเดินชมได้นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เสียตังค์ โอ้ยอยากเล่นอันนั้นน่ะ เห็นปะ อันนี้น่าจะเป็น สมอเรือหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะทุกคน อ๋อใช่นั่นไงสมอเรือ เห็นปะ ที่เขาแบบว่าหย่อนสมอลงไปอะไรอย่างเงี้ย เอามันอยู่หัวเรือเหรอ มันไม่ได้อยู่ท้ายเรือเหรอ หรือว่ามันมีทั้งหัว ทั้งท้าย นี่ไงนี่ไง นี่มีปืนด้วย ใครอย่ามายุ่งกับผมนะครับ ผมมีปืนใหญ่ คือคิดว่าที่เขาไม่เปิดให้เข้าอ่ะ สาเหตุเพราะว่าอาจจะแบบว่าคนมาแล้วแบบเข้าไปทำอะไรของหายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมีชั้นบน ต้องขึ้นแล้วล่ะ <laughs> เนี่ยเขาปิดหมดเลย <laughs> มีแอร์ มีชั้นบนด้วยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูท้ายเรือก่อนแล้วกัน ครับท้ายเรือก็จะมีปืนเหมือนกันนะ ปืนพวกเนี้ยเขาใช้ยิงเครื่องบิน ปืนสู้อากาศยาน ความเร็วในการยิง 15-20 นัดต่อนาที แต่ไม่เป็นไรเรา อันนั้นข้อมูลลึกไป ไม่เหมาะกับเรา <laughs> เราแค่มาดูดูเฉยๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่ามีอะไรบ้าง มีช่องอะไร อ๋อปล่องไม่มีอะไร เปิดมั่วไปหมดเลย <laughs> ข้างบนมีอะไร อ๋อ ตรงนี้เป็นปล่องโหขึ้นมาข้างบนแล้วรู้สึกแบบ น่ากลัว เอาจริงๆนะ แค่ขึ้นมาแค่นี้ก็เสียวแล้ว แล้วลองคิดดูว่าเวลาเรือโยกอยู่บนทะเลอะโยกไปโยกมาแล้วต้องขึ้นไปบนนู้นนะทุกคน มันดูน่ากลัวนะ เสียวอะเอาจริงๆนะ คือ ถึงเรือจะปลดประจำการแล้วหรืออะไรเงี้ย พอตอนมานะ ยังรู้สึกมีความขลังของเรืออยู่ ยังมีความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้อยู่